สองแล้วสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับขอก่อนหมู่เลยครับมื้อนี้จะมาปูสาดครับ มังสโลจะมาปูสาด เพราะมันสาดเดี๋ยวว่าปูผ้า โอ้ยปูได้บ่ล่ะ รถเพิ่นคือหลายแท้ เออเฮานั่งเฝ้าปะ พอดีเราจะเข้าห้องน้ำพอดีเลย สิได้ไปเข้าห้องน้ำ เออ เอาไว้ พี่น้องครับผมสิมา นั่งเฝ้าจับจองที่นั่งครับเดี๋ยวให้เพื่อนลงของกัน ให้เพื่อนเตรียมท่า นี่ มาเบิ่งงานนี่ครับ นี่ครับ
รถแห่เขามาจอด
พื้นที่ครับ
รถแห่
หญ้าเกียนครับหญ้าเกียนเพราะว่าโรงเรียนเขาเพิ่งจัดสนามกีฬาเฮ้ยจัดแข่งขันกีฬาไปที่ลูกสาวมาร่วมงานนะครับ มีห้องน้ำด้วยนะครับมีห้องน้ำด้วยนะครับ มาเขาดาวด้วยกันครับ พาลูกพาเต้าพาหลานพาญาติพี่น้อง ขึ้นกระบะกันมาครับ มาเลยครับมาเลยครับ มีแจกงัวพร้อมครับ2ตัวพี่น้อง งัวแม่ไข่ครับ เดี๋ยวผมสิไปเข้าห้องน้ำครับผมจะพาพี่น้องไปเข้าห้องน้ำนะผมครับห้องน้ำในวัด ตรงบรรยากาศกัน ผู้ใดบ้านได้เคยเห็นกำแพงวัดที่มีชื่ออุ๋งอิ๋งครับที่เพิ่น ร่วมทำบุญบริจาคเนาะ นี่รูปนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปย่างไปเบิ่งครับ มีชื่ออุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ มีชื่ออุ๋งอิ๋งด้วย พาไปเบิ่งครับว่ารูปใด นี่ อยู่ใส่ละ ขับเลยมาอยู่บังหัน นี่ครับ ชื่อพ่อแม่ลูกนะครับ3คน พ่อเอกแม่หน่อยอุ๋งอิ๋งครับ ใส่นอ นี่ครับนี่ นี่ครับ เอกวัฒน์ศรีคำพ่อเอกแม่หน่อย มรดีเท่าอุดมนะครับนางสาวรัตนพรหอมหวนอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับรูปนี้ครับ รูปนี้นะครับไม่รู้ว่ามีอีกบอลนะครับเดี๋ยวหาเบิ่งก่อน บ่มีแล้วนะครับ นี่แหละครับของอุ๋งอิ๋ง พ่อเอกแม่หน่อยครับ นี่เลย นะครับภาพนี้ จิตรกรรมฝาผนัง จิตรกรรมกำแพงวัดครับ โอ้เป็นวัดพี่น้องครับเห็นผมเสียงแปลกๆก็บ่ต้องสงสัยครับเป็นวัดครับ นอนน้อย แต่นอนนะนะครับ นอนหน่อยครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นครับ ท้องฟ้าแจ่มใสครับแดดจ้าลมเย็นพี่น้อง แดดจ้าลมเย็นครับ นี่ครับ รถพญายุทธ รถพญายุทธครับ นี่ครับ นี่ครับมาสองคนครับว่าสิมาปู เพิ่นว่ารถเต็มหน้าห้านนะครับมันปูบ้านได้ครับ ผมจะปูหน้าห้านเลยมื้อนี้ผืนใหญ่ๆครับ จะเข้าง่ายบ่เนาะห้องน้ำผม นี่ครับโรงเรียน บ้านจานหนองคูนะครับ นี่ครับสถานที่ครับปักมาเลยครับ ไผบ่ฮู้จักหม่องครับ โรงเรียนบ้านจานหนองคูปักหมุดมาเลยครับ อยู่ติดกับวัดเลยครับอยู่ตรงข้ามกันเลย นะอยู่ตรงข้ามกันเลยครับนี่วัด เบิ่งก่อนมาฟังนี่มี ของอุ๋งอิ๋งอีกบอนะครับ บ่รู้ว่ามีจักรูปนะครับเดี๋ยวเบิ่งกัน มีไหม มีไหมเอ่ย ไม่มีแล้วนะครับ มีรูปเดียว มีรูปเดียวมีรูปเดียว นี่แหละครับวัดหนองคู ห้องน้ำมีพร้อมครับพี่น้องมางานนี่ไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำครับห้องน้ำในงานก็มีครับ ห้องน้ำในงานก็มีห้องน้ำที่วัดก็เยอะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งห้องน้ำในวัดครับ ห้องน้ำในวัดโอเคครับ นี่ครับมานี่ก็สิมี ของกินสมขายพร้อมพี่น้องนี่เห็นไหมนี่ นี่ครับหลายคนก็มาหยุดรออยู่ในวัดครับ นี่ครับ รออยู่วัดครับ พ่อแม่ FC เพิ่นก็มาถ่ายอยู่วัดครับนี่พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศร่มเย็นครับวัดหนองคูครับ มาไหว้พระทาก็ได้ครับเนี่ย พ่อแม่ FC เพิ่นก็ย่างมากครับ ย่างมาแต่ทางบ้านลูกสาวพุ่นแหละครับ ก็มาถ่ายอยู่วัดนะครับ เดี๋ยวเพิ่นตั้งห้านจักหน่อยเพิ่นเอารถออกก็สิมีสาดมาคอยปูกันละละพี่น้อง ปีใหม่ก็มีหมอลำ นะครับ นี่ครับห้องน้ำอยู่นี่ครับ กลางค่ำกลางคืน ก็ย่างมาเข้ากันได้ครับ นี่ครับสงบร่มเย็นครับ หมอลำเพิ่นก็พากันมานอน ผูกเปผูกหยังนอนนี่ก็อนามัยครับนี่แหละผ้าป่าที่จัดหมอลำขึ้นนี่ก็จะได้มา นี่แหละครับผ้าป่า มาที่อนามัยที่นี่ครับ กับโรงเรียนที่ เป็นสถานที่จัดหมอลำนี่แหละครับ นี่ห้องน้ำครับเดี๋ยวให้เบิ่งห้องน้ำ สะดวกครับสะดวกห้องน้ำดีครับผมก็มาอาบที่นี่แหละชั่วโมงพี่น้อง นี่มันก็มาอาบที่นี่แหละชั่วมือ ครับห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย เนาะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำมาได้พี่น้องเดี๋ยวสิ ออกมาเข้ามาถ่ายต่อ เรียบร้อยครับพี่น้อง โล่งแล้วพี่น้อง <laughs> ห้องน้ำบ้านลูกสาวก็เข้าได้อยู่ครับแต่ว่า คนมันหลายพี่น้องครับมันก็จะถ่าคิวกัน นะครับคนหลาย เลยถือโอกาสว่า มาหาหมองปูสาดแล้วก็มาเข้าห้องน้ำนำ แล้วเพิ่นก็มานอนถ่า งานมื้อแลงครับ กล้องอาจสิสั่นมันอาจสิ เฮ็ดให้ตามัวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าผมบ่มีกันสั่นครับผมก็ถือใช้มือถือถ่ายไป โอ้ นี่เด้อพี่น้องผู้ใดง่วงมื้อแลง นี่แหละครับ
จ้ามาเลย
บักยมเป็นสวนบักยมเป็นสวนพี่น้องตำกล้วยก็มีครับนี่
ผักจากสวนกับมีเด้อกระลำดอกกระลำไปใหม่ๆสดๆหวานๆ
นี่เห็นบ่นี่ เนี่ยครับมาอุดหนุนเพิ่นได้ครับมื้อแลงเนี่ยเบิ่งป้ายรถนี่เนี่ย
เออของแท้
เนี่ย ของแท้ ผู้ใด
คือปากไก่ยังหน้าหม้อ
ง่วงๆอยู่ ย่าน ลูกสาวบ่ทันออก สิรับก่อนนี่ มาจัดได้ครับนี่ จัดการเลยครับนี่เฮงๆปังๆครับผม มาอุดหนุนเพิ่นได้ครับพี่น้อง เอาสิได้ปูง่ายบ่สาดข่อย โอ้นางเบิดอะไรแต่ยาคักเนาะ เข้าห้องน้ำจนแล้ว บ่ทันได้ปูอยู่พี่น้องเอ้ยนี่พื้นบักใหญ่ครับ มาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลัง มาทีหลังก็ต้องไปนั่งขวยมดแดง อ้อม บ่อ้อมบ่ดูละรถออกเขาก็ปูรถปูเลยบ่ ตั้งเสาไฟละเนาะเอารถออกเขาเนาะให้เพิ่นขนลงกัน
ปูแนวเสาไฟพอดี
ปูไอ้ข้างเสาไฟไปนี่เนาะ
จากเสาไฟไปหาหลอดปูได้เหรอเด้จริง
เหมาะเลย
จริงปูได้เหรอเด้
นี่จองแล้วพี่น้องนี่ผมจองแล้วนี่ นี่ครับตั้งแต่เสาไฟไปหาท้ายรถเนี่ยครับ เสร็จโจร มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โห นี่ผู้ใดอยากเห็นตอนเพิ่นตั้งลำโพงผมถ่ายเบิ่ง มันบ่เคยเห็นดอกเห็นอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยได้เห็นดูครับ ถ่ายพี่น้องเห็นเพื่อมีคนอยากเห็นว่าเพิ่นตั้งลำโพงไหนครับ นี่ ดูเลยดูเลยดูเลย ข้างนั้นตั้งเรียบร้อยครับเหลือแต่ข้างนี้ครับ นี่ชุดลำโพงโอ้ชุดใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ของจริงของแท้ นะครับ เนี่ยพี่น้องสงสัยอันดำๆบ่นี่ อันดำๆอยู่ข้างลำโพง กลางแหลมนี่มันแม่นอีหยัง เนี่ยครับเห็นเพิ่นบอกว่าเขาเอิ้นอีหยังไงซูเปอร์ไฮบ่แม่นบ่ เนาะดำๆอยู่ข้างๆอ่ะ ไอ้ที่เสียนนท์เพิ่นมักเว้าเสียเสียนั่นแหละพี่น้อง อันนั้นแหละ นะครับไอ้ตัวเสียนั่นแหละครับ เป็นผู้ใดมันซอกุ้งบ่นั่น แม่นบ่ แม่นซอกุ้งบ่น่ะ นี่แม่นล่ะหั่น ซอกุ้งเอาให้กำลังใจแล้วแน่ครับแล้วกางเต็นท์ บ่รู้ว่าเรากางให้ไผแน่ครับ นี่ครับส่งกำลังใจทีมงานครับทีมงานเบื้องหลังครับ นี่ครับ โค้งนางลานกำลังลงครับส่วนไอ้เหล็กทัดด้านหลังครับเนี่ยโค้งด้านหลังครับ บ่ทันลงพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ญี่ปุ่นครับ ยังไม่ทันได้ลงนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เครนนะครับเพราะว่า มันเบาครับเพิ่นยกเพิ่นใส่แรงงานคนยกได้ครับ ถ้าใส่เครนมันก็สิ เปลืองซื้อรถเครนอีก แล้วก็บ่มีพื้นที่ให้เครนยกอีกนะครับเพราะบางพื้นที่มันแคบ ถ้าเป็นอย่างสนามนี่มันก็กว้างนะพี่น้องมันก็บ่มีปัญหาสำหรับรถเครนนะครับ แต่รถปั่นไฟก็เต็มหลังฮ้านแล้วเด้ ฮะ เป็นหยังเนี่ยอุ้ย
อยากนอน
นอนก็นอนไปตี้ล่ะ
นี่ไปปูจากเสาไฟไปหาหลอดก็ได้แหละ
ปูก็ปูบ่ได้ยากเลยล่ะ โอ้ยเพิ่นเอารถออกก่อน
อ๋อนี่เพิ่นเจียวรถ
ไปเคียงเพิ่นเพิ่นสิย่างมาอีกของขาเพิ่น จักหน่อยก่อนน่ะเพิ่นนั่นเห็นบ่สิปิดท้ายแล้วนะ
กำลังปูพื้น
นี่นะครับพี่น้องโอ้พื้นใหญ่เด้นี่บ่ธรรมดาเด้นี่ วันนี้มังสโลปิ๊งปิ๊งขอหน้านะครับวันนี้ครับ
เอาไว้นอน
ไว้นอนครับนอนเฝ้าลูกครับ ขี้ข้านกลับไปบ้านลูกสาวไปนอนเต็นท์ครับ
ไปละ
นอนเฝ้านี่แหละ
ต้องจะไปเขา
วันนี้
แจ้งเลยมั้ง
คาดว่าเด้อพี่น้อง แจ้งครับลูกสาว แจ้งแต่เพิ่นก็สิบ่ได้เล่นอยู่จนสอดแจ้งเด้อพี่น้องเพิ่นก็ต้องขึ้นแล้วก็ต้องพักผ่อนนะครับเพราะว่า ก็
งาน
เพิ่น งานหลายแล้วก็อากาศเปลี่ยนเนาะนะครับอาจสิ เมื่อยแน่ มีอาการเสียงเหมือบแน่จักหน่อยจังซี่ล่ะพี่น้อง
ไปนอน
นะครับก็ ปูสาดแล้ว ได้เวลาแล้ว เพิ่นสิออกแล้วปูก่อนเลย
จ้องให้เขาแล้วก็นอน
มาแล้วครับ
นอนแล้วก็ไปนอนนะ
ปูก่อนเลย
เข้าในระยะนะเด้
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
เอาหนึ่งนะ
ตรงนี้ละนี่
เข้าในระยะเข้ากับไปแล้ว
คือสิบ่เกี่ยงเพิ่นว่าเนาะ
ผมเที่ยงแล้ว มันปูพื้นแล้วเหลือแต่ไฟเลย
เออ ให้เพิ่นเหยียบไปรถโอ้คือเปื้อนเนี่ย
เป็นหยังเอาเสียสาม
อีกด้านหนึ่งวะ โอ้เปื้อนคือกัน
เอาไปมาหอดเตา
เว้ย โอ้มันคือเปื้อนใช่ปะ เอายังทับอ๋อตอกมุดบ่ แก้วตอกให้จำดินเด้อ เดี๋ยวรถเพิ่นสิเหยียบเด้อ
แข็งไงบาน
เออ เหยียบก็ได้ตัวพอตีนเหยียบเอา
แข็ง
เบิ้งสิเหยียบให้เบิ้งแข็งไง โอ้โหแข็งอีหลี มันบ่คือทงหน้าเว้ยทงหน้ามันเหยียบได้ พี่น้องพื้นมันแข็งครับพื้นสนามฟุตบอล เรียบร้อย
จองแล้วก็ไปนอนตัวเฮา
เออ ให้ตึงเอาให้ตึง
ขอนก็ได้อันน้อย
มันมีค้อนอยู่หลังเต็นท์น่ะเจ้าคือบ่เอามา
ๆก็บ่ได้เอามา
โอ้ย ไม่เตรียมพร้อมเลย
ทุกเที่ยวเอาตีนเหยียบเอาเนาะ
ไม่เตรียมพร้อมเลย
ทุกเที่ยวก็เอาตีนนี่ละเหยียบเอา
นี่ผมยืน ให้กำลังใจอย่างเดียวผม มาเป็นหมู่กับมาเป็นหมู่อีหลีแหละ
บ่ขี่ไปเลย ค้อนก็บ่เอามา
เบิ่งสิใส่เกือบถุยเอา นี่ มันเปื้อนพี่น้องโอ้ยมันได้อยู่เป็นฝุ่นทราย เกือบถุยออกแล้วก็ค่อยมาปัดเอา เอาฟอยล์หน่อยมานำ เอากันฟอยล์มานำมื้อแลง เอาเขาคือบ่เอาป้ายมาป่ะ จองนะครับมังสโลปิ๊งปิ๊งนะครับตรงนี้ ไปตรงกลางครับเนี้ยล้มสิพัด ตรงกลางไหม เนี่ยลมมันสิพัดมันตีขึ้นมา
เอามาหกอันอยู่
มันสิสีกเด้อาจจะสีก
ที่ถ่ายเนี่ย เดี๋ยวอันนี้
เอายัง มุดบ่ เอาก้อนใหญ่ๆเนี้ยเว้ย โอ้พี่น้องทั้งไทยทั้งตีแล้วผม ย่านปูนแตกก่อน แดดก็ร้อนโอ้ โอเครู้เรื่อง อันนี้ก็ตีแล้ว ตีตรงกลางน้ำจะใบ ตีตรงกลางน้ำจะขันนึง เนี่ยลมมันสิขึ้นนี่สิครับลมพื้อพื้อพื้อ โอ้ คือบ่ลงพุ่นนี่พี่น้องเอ้ย บ่ขาด มันบ่ขาดพี่น้อง โอ้ยเนาะ มันคือบ่ขาด เรียบร้อยแล้ว เอาตีตรงกลางนี่ตีตรงกลาง ตีตรงกลาง ตัวเดียว ก็ตีมือข่อยเด้
ครึ่งห้อง
ตีตรงกลางฝั่งนี้ฝั่งนั้นพอ มือเจ้าของเด้อ นี่นี่นี่ นี่พอเอาละ เรียบร้อย ของแท้ ให้กำลังใจเราพี่น้อง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สิยาวแน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ้อกันใหม่ครับ